สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมใครอยากได้ค่าโทรถูกๆบ้างครับผมทั้งในเครือข่าย และก็นอกเครือข่ายนะครับผมโปรตัวนี้นะครับมันจะเป็นโปรหลักในตัวซิมมันนะครับซึ่งค่าโทรมันค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับผมโทรในเครือข่ายเนี่ยนาทีละ15สตางค์เองนะครับแต่ถ้าโทรนอกเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรไปหา AIS โทรไปหา DTAC นะครับผมหรือว่าค่ายอื่นๆนะครับอันนี้ก็นาทีละ60สตางค์เองนะครับผม ถูกมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมเอาวิธีการเปลี่ยนโปรหลักมาฝากกันนะครับผมเป็นโปร kawan นะครับผม ไม่รู้จักกันใช่ไหมครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผม โปร kawan มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ว่า ปัจจุบันมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันออกมาเมื่อปีอะไรนะครับแต่สันนิษฐานว่ามันน่าจะมีมานานแล้วนะน่าจะสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่มีหน้าปกให้ดูด้วยนะครับหน้าปกซิมนะมันเป็นหน้าตายังไงอันนี้ผมก็ไม่มีมาให้ดูกันด้วยนะครับแต่พอจะรู้ข้อมูลคร่าวๆมานะครับวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันกันนะครับว่าโปร kawan ตัวเนี้ยมันคืออะไรและมันมีดีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับในตัวซิมของมันนะ ลองมาฟังกันดูนะครับผม โปร kawan ตัวนี้นะครับผมในตัวซิมของมันนะจะมีค่าโทรหาทรูด้วยกันนะครับโทรหาทรูด้วยกันเนี่ย นาทีละ15สตางค์นะครับผมซึ่งค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับและ โทรต่างเครือข่ายเนี่ยนะครับก็นาทีละ60สตางค์ก็ถือว่า ถูกที่สุดนะครับในบรรดาซิมที่มีอยู่นะถ้าโทรไปหาเครือข่ายอื่นๆนะครับนาทีละ60สตางค์เองนะครับตัวนี้ถูกมากๆนะครับถ้าโทรไปต่างเครือข่ายนะอย่างเช่นซิมอื่นๆนะครับเวลาเราโทรหาเครือข่ายอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นนาทีแรกนะ1บาทนาทีต่อไปก็25สตางค์อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีการสตาร์ทที่1บาทก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เริ่มต้นที่60สตางค์นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเราเติมเงินสะสมนะครับครบ100บาทนะมันก็จะได้เล่นเฟซนะครับแล้วก็เล่น LINE แล้วก็ IG นะครับผมฟรีนะครับผม30วันเลยนะตัวนี้ก็จะเล่นฟรีๆกันนะครับถ้าเติมเงินครบ100บาทนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้สมัครอินเทอร์เน็ตนะครับยังไม่ได้สมัครอินเทอร์เน็ตใดๆนะครับการเล่น Facebook อ่ะผมแนะนำให้เป็น Facebook สีขาวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Facebook สีฟ้าเนี่ยมันจะดูวิดีโอไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นสีฟ้านะต้องเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าเราสมัครแพ็กเกจเสริมควบคู่ไปด้วยนะครับไอ้สีฟ้าเนี่ยมันก็เล่นได้ปกตินะครับผมปกติเลยนะไม่ต้องเล่นสีขาวก็ได้นะครับถ้าเราสมัครโปรเสริมนะครับผมถ้าใครชอบนะครับโปรตัวนี้นะครับค่าโทรมันถูกดีนะครับทั้งในเครือข่ายและก็ นอกเครือข่ายนะครับผมถ้าใครต้องการนะก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับซิมเก่าๆของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน935ดอกจัน33สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมระบบเนี่ยจะทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักที่เราใช้งานอยู่นะครับเปลี่ยนมาเป็นซิมkawanตัวนี้นะครับผมบางซิมนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะอาจจะมีค่าเปลี่ยนโปรเนี่ย30 บาทนะครับแต่ว่าบางซิมเนี่ยอาจจะไม่เสียเงินเลยนะครับอาจจะเปลี่ยนฟรีนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับก็ลองกันดูนะครับผมโปรตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เน้นเป็นการโทรด้วยนะครับเน้นเป็นการโทรด้วยก็จะมีค่าโทรที่ค่อนข้างจะประหยัดมากๆนะครับผมพอเรากดดอกจัน935ดอกจัน33สี่เหลี่ยมไปแล้วนะครับมันก็จะมี SMS หน้าตาแบบนี้เข้ามานะครับผม คุณได้การเปลี่ยนโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วค่ะโปรโมชั่นของคุณคือโปรkawanโทรในเครือข่ายนาทีละ15สตางค์นอกเครือข่าย นาทีละ60สตางค์แล้วก็เพียงเติมเงินสะสม100บาท ทุกๆ30วันนะครับเล่น Facebook LINE Instagram WhatsApp รับสิทธิ์เนี่ย12รอบนะครับผมแล้วก็เล่นเน็ตเมกะไบต์ละ1บาทนะครับ SMS ข้อความละ2บาท MMS ข้อความละ3บาทและ Wi-Fi นาทีละ1บาทนะครับผม อันนี้ก็คือโปรหลักในตัวซิมของมันนะครับผมโปรตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบการโทรออกนะครับผมแล้วก็ชอบให้มันมีค่าโทรที่ถูกๆนะโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ15 สตางค์นะครับผมถ้าใครชอบซิมแนวนี้นะครับเพียงเติมเงินสะสมนะครับ100 บาทก็จะได้เล่นฟรี4แอปนะครับแล้วก็ยังได้ค่าโทรที่ถูกนะครับถ้าใครชอบนะก็จัดกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ